สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีม Channel นะคะ ค่ะวันนี้ค่ะบีมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาชมปราสาทศีขรภูมิ
ปราสาทศีขรภูมิ ตั้งอยู่ที่ บ้านระแง อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ประกอบไปด้วยปราสาทก่ออิฐไม่หล่อปูน จำนวนห้าหลัง ตั้งอยู่บนฐานศิลาแลงเดียวกัน กว้าง ยี่สิบห้า เมตร ยาว ยี่สิบหก เมตร และสูง หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร แผ่นศิลาทับหลังเหนือกรอบประตูปราสาทหลังประธาน สลักเป็นภาพพระศิวนาฏราชสิบกรทรงฟ้อนรำอยู่เหนือเกียรติมุข ภายใต้โค้งของลายท่อนพวงมาลัยสลักเป็นภาพพระคเนศ พระพรหมสี่พักตร์ พระนารายณ์สี่กร และพระนางอุมา บริเวณเชิงเสาประดับผนังที่กรอบประตูด้านหน้าสลักเป็นรูปนางอัปสรยืนถือดอกบัว และรูปทวารบาลยืนกุมกระบอง มีคูน้ำขนาด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมตร ล้อมรอบทั้งสี่ด้าน และเว้นเป็นทางเข้าอยู่ทางทิศตะวันออก บัวยอดปราสาท วัสดุ หินทราย ศิลปะลพบุรี เขมรในประเทศไทยแบบนครวัด ปราสาทศีขรภูมิ ศาสนสถานในคติฮินดู สร้างขึ้นในศิลปะเขมรแบบบาปวน ระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด เป็นปราสาทหินทรายบนฐานศิลาแลง ซึ่งทับหลังที่ใช้ตกแต่งบนกรอบรูปประตูล้วนสลักเป็นภาพเทพเจ้าสำคัญในศาสนาฮินดู
ก็จบไปแล้วนะคะกับการเยี่ยมชมปราสาทศีขรภูมิค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Beam Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ